พร้อมพร้อม หนึ่งสองสามสี่เหลืองพร้อม สี่คือพร้อมสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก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 เจ็ดแปด สี่มือพร้อมสามสี่ยืดยืด ยืด